ช่วงเวลาไหนและวันไหนที่ตำรวจจราจรไม่ค่อยจับ ปกติจราจรจะไม่จับสเปะสปะ เขาจะจับเฉพาะที่ที่เกิดอุบัติเหตุบ่อย และจะไม่จับในชั่วโมงเร่งด่วน คือเวลาเช้าก่อนโรงเรียนเปิดประมาณ 6 โมงถึง 9 โมง และเขาจะเริ่มจับตอนประมาณ 10 ถึง 11 โมง แล้วข้ามไปอีกทีประมาณบ่าย 1 บ่าย 2 แล้วพอช่วงบ่าย 3 บ่าย 4 ก็จะเป็นช่วงเวลาเร่งด่วนอีกครั้งหนึ่ง และปกติก็จะไม่ค่อยจับตอนกลางคืน ถ้าเป็นภูธรหลัง 6 โมงจะไม่มีเจ้าหน้าที่จราจรแล้วนะครับ ยกเว้นเมืองใหญ่ๆ แต่ก็ไม่ค่อยจับกันเวลากลางคืนอยู่ดี เพราะจะเป็นการทำให้ประชาชนเดือดร้อน ไม่สามารถจ่ายค่าเปรียบเทียบปรับได้ ส่วนวันที่จราจรไม่ค่อยจับก็คือวันที่คดีเต็ม หมายความว่าหากคดีเต็มตัวชี้วัดก่อนสิ้นเดือน ช่วงปลายเดือนตำรวจจะไม่ค่อยอยากจับ โดยใช้หลักการว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ยังมีให้จับอีก 2. วันสำคัญ ถ้าไม่เร่งด่วนหรือคดีขาดจริงๆ ตำรวจจะไม่จับกันครับ เพราะสิ่งที่ยุ่งยากวุ่นวายก็คือการประสานข้อมูล ไม่ว่าวันอะไรก็แล้วแต่ตำรวจไม่มีวันหยุด แต่หน่วยงานอื่นหยุดเป็นธรรมดา เมื่อมีเหตุให้ต้องประสานข้อมูลกัน เรื่องเกี่ยวกับการจับกุมจะเป็นการยุ่งยาก แต่ถ้าจำเป็นเร่งด่วนก็จำเป็นต้องจับครับ ส่วนวันสำคัญดังกล่าวก็เช่นวันพ่อ วันแม่ วันสงกรานต์ วันปีใหม่ ว่าหากจะจับวันดังกล่าวส่วนใหญ่จะโดนด่า สุดท้ายก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้ประโยชน์กันบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ